คะนักเรียนชั้นมัธยม2ที่น่ารักทุกๆคนนะคะ ชั่วโมงนี้เรามาเจอกันอีกแล้วนะคะ เราจะมาเรียนเรื่องการติดต่อสื่อสารนะคะ ในหัวข้อเรื่อง รูปแบบการติดต่อสื่อสารนะคะ รูปแบบการติดต่อสื่อสารก็มี 3 รูปแบบนะคะ รูปแบบที่ 1 ก็คือ การติดต่อสื่อสารทางโทรศัพท์นะคะก็คือการส่งสารหรือข้อมูลจากผู้ส่ง ไปยังผู้รับด้วยการพูดคุย โดยใช้โทรศัพท์นะคะเป็นสื่อกลาง ซึ่งเป็นการสื่อสารที่สะดวกและรวดเร็วที่สุด เพราะผู้ส่งสารและผู้รับสารสามารถพูดคุยโต้ตอบกันได้ทันทีนะคะ สมมุติว่าครูอยู่กรุงเทพนะคะ จะโทรศัพท์ไปหา แม่ที่อยู่ต่างจังหวัดอยู่มุกดาหารนะ ถ้าครูติดต่อไปด้วยกัน โทรศัพท์เนี่ย โทรติดปุ๊บสามารถพูดติดต่อพูดคุยกันได้เลย ต้นสายคือครูปลายสายคือแม่ของครูได้ยินเสียงกันชัดเจนนะคะนี่เป็นการติดต่อสื่อสารทางโทรศัพท์นะคะ รูปแบบที่ 2 ก็คือ การติดต่อสื่อสารทางไปรษณีย์นะคะ การติดต่อสื่อสารทางไปรษณีย์ คือการส่งสารจากผู้ส่งไปยังผู้รับด้วยการเขียนข้อความ และส่งไปในรูปแบบของจดหมายนะคะ ซึ่งเป็นสื่อกลางในการติดต่อสื่อสารนะคะ ไปรษณีย์ก็คือทุกอย่างเราจะมีการเขียนยิ่งสมัยก่อนนะคะ โทรเลขนักเรียนเคยได้ยินไหมคำว่าโทรเลขก็ส่งสื่อสารไปทาง อะไรนะคลื่นนะคะ แต่ก่อนนะตอนนี้ไม่ใช้กันแล้วนะคะ มีแต่การเขียนจดหมายนะคะ ส่งทางไปรษณีย์นะคะ อันนี้คือรูปแบบที่2นะคะ ส่วนรูปแบบที่3นะคะ เป็นการติดต่อสื่อสารผ่านเครือข่ายอินเทอร์เน็ตนะคะ ซึ่งนะคะมีการรับส่งสารหลายรูปแบบ เช่น การพิมพ์โต้ตอบแบบประโยคต่อประโยคนะคะ การส่งไปรษณีย์อิเล็กทรอนิกส์นะคะ ซึ่ง การติดต่อสื่อสารผ่านเครือข่ายอินเทอร์เน็ต จำเป็นจะต้องมีอุปกรณ์และโปรแกรมในการเชื่อมต่ออินเทอร์เน็ต เช่น โทรศัพท์เคลื่อนที่ และคอมพิวเตอร์ที่ได้ติดตั้งอุปกรณ์ และโปรแกรมเชื่อมต่ออินเทอร์เน็ตไว้นะคะ อย่างที่คุณครูสอนออนไลน์นักเรียนเนี่ยนะคะ ถ้าวันไหนเน็ตไม่ดีหรือ เน็ตไม่เสถียรเนี่ย เวลาคุณครูสอนมันก็จะมีการสะดุดใช่ไหมคะนักเรียน พูดกันไม่รู้เรื่องหรือข้อความขาดหายหรือล่มไปเลยนะคะ นี่คือการอะไรนะคะ การสื่อสารแบบไร้พรมแดนนะคะ ไปทางสายอะไรนะ ไปทางอะไรนะ ทางสายไร้สารน่ะไร้สายนะคะเขาเรียกว่าอินเทอร์เน็ตนะคะ อยู่คนละมุมโลกก็สามารถติดต่อกันได้นะคะ โดยไม่ อะไรนะคะไม่ต้องนั่งเครื่องบินไปหากันนะคะ เห็นหน้ากันนะคะ พูดเปิดอะไรเปิดกล้องเปิดกล้อง ครูสมมติว่าเราอยู่ประเทศไทยนะคะญาติเราอยู่อเมริกาสามารถติดต่อ สื่อสารกันผ่านเครือข่ายอินเทอร์เน็ต สามารถมองเห็นหน้ากันพูดคุยกันได้นะคะเนี่ยเป็นการอะไรคะ สื่อสารกันติดต่อกันไร้แบบไร้พรมแดนเลยนะคะนักเรียนไม่น่าว่าจะมีแบบนี้เกิดขึ้นได้ แต่ก็เกิดขึ้นแล้วนะคะนี่คือรูปแบบการติดต่อสื่อสารนะคะ ซึ่งมีทั้งหมด ด้วยกัน 3 รูปแบบด้วยกันนะคะรูปแบบที่ 1 ก็คือ การติดต่อสื่อสารทางโทรศัพท์ รูปแบบที่ 2 การติดต่อสื่อสารทางไปรษณีย์ รูปแบบที่ 3 การติดต่อสื่อสารผ่านเครือข่ายอินเทอร์เน็ตนะคะ ทีนี้ เมื่อเรารู้รูปแบบแล้วนะคะ รูปแบบการติดต่อสื่อสาร เราจะมาดูนะคะประโยชน์ของการติดต่อสื่อสารอย่างถูกวิธี นะคะ การ ถ้าเรามีการนะคะ ติดต่อสื่อสารอย่างถูกวิธีนะคะ ก็จะมีประโยชน์มากมายนะคะ ซึ่งชั่วโมงต่อไปเราจะมาเรียนเรื่องประโยชน์ของการติดต่อสื่อสารอย่างถูกวิธีนะคะสำหรับชั่วโมงนี้ คุณครูจะให้นักเรียนนะคะ ไปค้นคว้าความรู้เพิ่มเติมในหัวข้อเรื่อง นะคะ รูปแบบการติดต่อสื่อสารนะคะว่าเป็นยังไงบ้าง การติดต่อสื่อสารทางโทรศัพท์เป็นยังไง การติดต่อสื่อสารทางไปรษณีย์รูปแบบเป็นยังไงนะคะ การติดต่อสื่อสารผ่านเครือข่ายอินเทอร์เน็ต มีกี่รูปแบบ รูปแบบเป็นอย่างไรบ้างนะคะ เพื่อให้นักเรียนเกิดความเข้าใจมากขึ้นกว่าเดิมนะคะ แล้วก็อีกเรื่องหนึ่งนะคะ คุณครูให้นักเรียนไปศึกษาเรื่องประโยชน์ของการติดต่อสื่อสารอย่างถูกวิธีนะคะ ว่ามีประโยชน์อย่างไรบ้าง ซึ่งเราจะมาเรียนกันเพิ่มเติมในชั่วโมงที่2นะคะ ที่เราจะเจอกันนะคะ ชั่วโมงนี้ไม่มีให้ทำแบบฝึกหัดแต่แค่ให้นักเรียนไปค้นคว้าความรู้เพิ่มเติมนะคะ ในหัวข้อรูปแบบการติดต่อสื่อสาร และประโยชน์ของการติดต่อสื่อสารอย่างถูกวิธีนะคะ เพื่อเราจะมาเรียนกันในชั่วโมงที่ 2 และทำแบบฝึกหัดท้ายบทในชั่วโมงที่ 2 นะคะ สำหรับชั่วโมงนี้ สวัสดีค่ะ